ยินดีต้อนรับสู่รายการ BrightSteps Podcast
ที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BrightSteps Podcast รายการที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้น ในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับคัมภีร์ที่ชื่ออาจจะฟังดูขลังๆหน่อยนะ แต่เนื้อหาคือดีงาม และเป็นที่พูดถึงในวงการพัฒนาตัวเองมากๆ นั่นก็คือคัมภีร์ห้าเหรียญค่ะ
แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกอยากชักดาบออกมาฝึกวิชาแล้วใช่ไหมครับ <laughs> หลายคนอาจจะเคยได้ยินคัมภีร์ท่าห่วงของนักดาบญี่ปุ่นในตำนานอย่างมิยาโมโตะมุซาชิ ที่เน้นกลยุทธ์การต่อสู้ การเอาชนะคู่ต่อสู้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่คัมภีร์ห้าเหรียญเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากห้าห่วงนั่นแหละค่ะ แต่ถูกนำมาตีความใหม่ให้เข้ากับชีวิตของเราในยุคปัจจุบันมากขึ้น โดยเปลี่ยนจากการเอาชนะคู่ต่อสู้ภายนอก มาเป็นการเอาชนะตัวเอง และเข้าใจชีวิตแทน
คือถ้าคัมภีร์ห้าห่วงสอนวิธีฟันดาบให้ชนะคู่แข่ง คัมภีร์ห้าเหรียญก็จะสอนวิธีฟันความคิดของตัวเอง ให้เราเป็นอิสระและมีความสุขนั่นแหละครับ มันผสมผสานแนวคิดปรัชญาพุทธ เซน การเงิน และการพัฒนาตัวเองเข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าสนใจ
ในหนังสือคัมภีร์ห้าเหรียญจะแบ่งหลักการออกเป็นห้าเหรียญ ซึ่งแต่ละเหรียญก็คือหลักคิดและหลักปฏิบัติสำคัญในการใช้ชีวิตของเราค่ะ เรามาดูกันทีละเหรียญเลยนะคะ
เหรียญแรกคือเหรียญแห่งความกล้า Coin of Courage เหรียญนี้ไม่ได้บอกให้เราบ้าบิ่นไร้สติ แต่บอกให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง กล้าตัดสินใจและกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยหรือ comfort zone ของเรา
เหมือนที่เราเคยคุยกันในตอน ตอนนั้นก็มีโอกาส แต่ทำไมเราไม่ทำนั่นแหละค่ะ หลายครั้งที่เราพลาดโอกาสไป ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เป็นเพราะเราไม่กล้าพอที่จะลงมือทำกลัวล้มเหลว กลัวความไม่แน่นอน ซึ่งความกล้าที่แท้จริงคือการลงมือทำทั้งๆที่กลัวนั่นเองค่ะ
เหรียญที่ สอง คือเหรียญแห่งสติหรือ mindfulness หรือ awareness เหรียญนี้ชวนให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น สังเกตความคิด อารมณ์ และสิ่งรอบตัวอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามแรงเฉื่อย
การมีสติช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น รู้ว่าเราคิดอะไร รู้สึกอย่างไร แล้วเราจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาดขึ้น ไม่ใช่อารมณ์พาไปเหมือนเรากำลังนั่งดูตัวเองเล่นละครอยู่นะคะ แล้วก็คอยบอกว่า เฮ้ย บทนี้ไม่ดีนะ เปลี่ยนบทเถอะ
เหรียญที่ สาม คือเหรียญแห่งความเข้าใจ Coin of Understanding เหรียญนี้เน้นการเข้าใจผู้อื่น เข้าใจสถานการณ์และเข้าใจภาษาของโลก หรือที่เราเรียกกันว่า language of the world เหมือนที่เราเคยคุยกันใน The Alchemist ครับว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีภาษาที่สื่อสารกันได้
การเข้าใจผู้อื่นไม่ได้แปลว่าเราต้องเห็นด้วยกับเขาทุกอย่างนะ แต่คือการเปิดใจรับฟัง เข้าใจมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น และช่วยให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
เหรียญที่ สี่ คือเหรียญแห่งเวลา Coin of Time เหรียญนี้ชวนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดและซื้อคืนไม่ได้ เวลาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา ที่เราอาจไม่เคยสังเกต
ใช่ค่ะ ถ้าเราเห็นคุณค่าของเวลา เราจะเลือกใช้เวลาอย่างมีคุณภาพมากขึ้น ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันหมดไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่เป็นการลงทุนเวลาไปกับการเติบโต การเรียนรู้ หรือการสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่า เหมือนที่เราเคยคุยกันในตอนเงินกับเวลาสำหรับคุณอะไรสำคัญกว่านั่นแหละค่ะ
และสุดท้ายเหรียญที่ ห้า คือเหรียญแห่งพลังภายใน Coin of Inner Power เหรียญนี้บอกว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ มีพลังที่จะสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ เราไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งใหญ่โต หรือมีใครมาบอกว่าเราเป็นผู้นำ เราก็สามารถเป็นผู้นำในแบบของเราได้เลย เหมือนคอนเซปต์ Lead without a title ในหนังสือของโรบินชามานั่นแหละครับ
การดึงพลังภายในออกมาใช้ได้จริง เริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ และการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ ก็ตาม เพราะก้าวเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอค่ะ
ทั้ง ห้า เหรียญนี้ไม่ได้ทำงานแยกกันนะครับ แต่ละเหรียญล้วนเชื่อมโยงและส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีแค่ความกล้า แต่ไม่มีสติ หรือไม่มีความเข้าใจ ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ดีนัก
ใช่ค่ะ การฝึกฝนทั้ง ห้า เหรียญพร้อม ๆ กัน คือการเดินทางสู่การเป็นนักรบภายในที่แท้จริง ที่สามารถเอาชนะความกลัว ควบคุมความคิด เข้าใจโลก ใช้เวลาอย่างมีค่า และดึงพลังที่แท้จริงของตัวเองออกมาใช้ได้
คือมันไม่ได้สอนให้เราไปรบกับใครข้างนอกนะ แต่สอนให้เรารบกับศัตรูตัวฉกาจที่อยู่ข้างในตัวเราเอง นั่นก็คือความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือความคิดลบๆ นั่นแหละครับ
ซึ่งเมื่อเราสามารถเอาชนะตัวเองได้แล้ว ความสำเร็จทั้งในเรื่องงานและชีวิตก็จะตามมาเองอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เพราะคัมภีร์ห้าเหรียญคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความหมาย และมีพลังอย่างแท้จริงค่ะ
หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับแนวคิดดีๆ จากคัมภีร์ห้าเหรียญ และนำหลักการเหล่านี้ไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองดูนะครับ
ขอให้ทุกคนพบกับขุมทรัพย์ที่แท้จริงในชีวิตของตัวเองนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ